ครับท่านประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาและกรรมาธิการ ท่านประธานที่เคารพครับ กฎหมายนี้เป็นกฎหมายปฏิรูปที่ผมพูดเช่นนี้ ผมเป็นกรรมาธิการเขียนกฎหมายปฏิรูปตั้งแต่ตำรวจการศึกษา แล้วก็ฉบับนี้ มันมีข้อสังเกตอันหนึ่งฮะ หลัง เขียนบทเฉพาะกาลนี่ค่อนข้างจะมีปัญหามาก อย่างพระราชบัญญัติตำรวจผ่านไปแล้วนะฮะพระราชบัญญัติการศึกษาเนี่ยก็มีเหมือนกันฉบับนี้ก็มีเหมือนกันนะ เขียนแปลก จากฉบับอื่นนะ ปกติกฎหมายนี้ถ้าถือว่าเป็นประโยชน์เนี่ย หลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ต้องให้มีผลบังคับทันที แต่ฉบับนี้เขียนวนไปวนมาสรุปแล้วว่า ต้อง240 วัน หลังจากประกาศในราชกิจจาแล้ว ก็จะเขียนอ้างว่าต้องออกกฎตามมาตรา8ตรา9วรรค2วรรค1อะไรเขียนมาให้มันเยอะแยะ สรุปแล้ว หน่วยงานที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้นี่ จะต้องใช้เวลาอีก8 เดือน ถึงจะมีผลบังคับ แต่เราบอกว่ากฎหมายนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ทำไมไม่ประกาศทันทีใช้ทันที ข้ออ้างก็คือว่า ต้องให้เวลาหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานของศาล ไปออกข้อบังคับแล้วทำไมร่างมา2 ปี 2 ปีทำไมไม่เตรียมออก พอประกาศในราชกิจจาก็เตรียมออกเลย ผมจะให้เวลา30 วันก็ถือว่ามากแล้ว แต่นี่ท่านใช้240 วัน แต่แล้วผมก็เลยแปลยติว่าเอา120 วันก็พอ 50% ให้ไปครึ่งหนึ่งแต่ว่ายังมากอยู่ เพราะโดยปกติเนี่ย จะต้องประกาศมีผลบังคับทันที หน่วยงานราชการ ฝ่ายบริหารส่วนมาก ก็จะมีความพร้อม ระยะหลังนี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่านี่หน่วยงานที่จะปฏิบัติตามนี้ส่วนมากก็เป็นศาลศาลนี่อืดอีกอืดกว่าหน่วยงานราชการอีกเพราะเป็นหน่วยงานตุลาการ คำพิพากษาเนี่ยใครก็ค้านไม่ได้ก็เคยชิน เสร็จแล้ว เวลาเสนอเข้ามาเนี่ย ผมก็เลยอยากเสนอสมาชิกรัฐสภาว่า ไอ้ขอเวลามากๆอย่างนี้แล้วมาตราต่อไปก็เหมือนกันนะซึ่งผมจะอภิปรายต่อ มาตรา35เนี่ย เมื่อสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับประชาชน จะทำให้ประชาชนที่เคยถูกปรับเล็กๆน้อยๆต้องมีประวัติ ในคดีอาญา ก็จะได้ผลเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีเขียนไว้ในหลายมาตราว่าไม่ใช้ทันที แต่ผมเห็นว่า หน่วยงานราชการที่ปฏิบัติเรื่องนี้ ควรจะเร่งรีบ และก็เตรียมพร้อม ตั้งแต่วันที่ร่างกฎหมายฉบับนี้แล้ว ว่าจะออกกฎอะไรทำยังไง พอประกาศใช้ ก็ควรจะมีผลทันทีหรือไม่ก็ไม่ควรจะเกิน30วัน90วัน อันนี้เล่น ต้องใช้เวลา8 เดือน ผมจึงไม่เห็นด้วย แล้วก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อความพร้อมเพื่อหน่วยงานราชการต้องมีการเตรียมพร้อม ก็ยุคนี้ปฏิรูปแล้วเนี่ย ทำไมยังอืดอยู่ล่ะ เพราะฉะนั้น เมื่อมันเป็นกฎหมายปฏิรูปความพร้อมในการบริการประชาชน จะต้องรวดเร็ว ผมยังเห็นใจนะให้120วันแต่ท่านจะลากไป240วันผมไม่เห็นด้วยจึง เสนอความเห็นมาเป็น120วันแล้วก็ กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ท่านก็ไม่เห็นด้วยผมก็ยืนยันความเห็นในฐานะ ผู้แทนปวงชนชาวไทย เพื่อประโยชน์ของประชาชนขอบคุณครับ
ครับ